อ่ามาละ ใช้งานได้อย่างเหมือนเดิมนะครับ smooth smooth นะครับ ห้า สี่ สาม สอง สวัสดีครับเพื่อนๆครับผมชาญ AP Techlife อีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับก็มีคลิปดีๆอีกแล้วนะครับ เกี่ยวกับการลง GMS นะครับ นะฮะสำหรับเพื่อนๆที่ลงกันเรียบร้อยแล้วนะครับ บางคนนะครับเมื่อลงเสร็จแล้วนะครับ ใช้ไปสักพักนะครับ จะมีปัญหาบางอย่างนะครับ ที่เรียกว่า อุปกรณ์ไม่ผ่านนี่นะฮะ Play Protect อย่างนี้นะครับ แบบนี้เลยนะฮะ หรือไม่ก็ระหว่างที่ลงนะครับ ลงยังไม่สมบูรณ์ก็ขึ้นแบบนี้นะครับ เรามาดูวิธีกันดีกว่านะครับ ว่าเราแก้ไขกันยังไงนะครับ จะบอกว่าการแก้ไขนะครับมีหลายรูปแบบนะครับ แต่อันนี้ก็จะเป็น วิธีที่ ง่ายๆนะครับในการแก้ไขนะครับ อันนี้นะครับการแก้ไขที่เพื่อนๆอาจจะเคยเจอที่อื่นมานะครับ ก็ลองนำไปใช้ดูนะครับ แต่วิธีนี้ก็ขอให้เป็นตัวเลือกอีกตัวหนึ่งก็แล้วกันนะครับ ตอนนี้นะครับเราปิดไปก่อนนะครับ มันก็ยังแจ้งเตือนอยู่ตลอดนะครับ อันนี้ก็ช่างมันนะครับ อันดับแรกนะครับไปที่เบราว์เซอร์ก่อนนะครับ เราโหลดไฟล์ที่จะใช้ในการแก้ไขมาก่อนนะครับ bit dot ly นะครับ ly นะครับ slash นะครับ gms นะครับ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง หนึ่ง อย่างนี้นะครับ ง่ายๆนะครับ bit dot ly slash gms ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง หนึ่ง enter ไปเลยครับ ก็ทำการดาวน์โหลดไฟล์นะครับ อันนี้มันจะเป็นไฟล์ที่มีทุกอย่างในการลงเลยนะครับ แต่ว่า เราจะเอามาใช้แค่บางส่วนนะครับในการแก้ไขนะฮะ ไฟล์จะมีความใหญ่ประมาณ สองร้อยเจ็ดสิบ เมกนะครับ เมื่อดาวน์โหลดเสร็จนะครับ เราไปที่แอปไฟล์นะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราไปที่ โทรศัพท์นะครับ อันนี้คืออัปเดตแล้วนะครับ ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับสำหรับตัว Explorer นะครับ เสร็จแล้วไปที่ดาวน์โหลดไปที่ไฟล์เบราว์เซอร์นะครับ เสร็จแล้วนี่นะครับ อันนี้มีไฟล์เยอะแยะผมโหลดไว้นะครับ เราแตะอันนี้นะครับที่เราโหลดตะกี้นะครับ กดอื่นๆนะครับ แยกไปที่แล้วก็ตกลงเลยนะครับ ทำการแตกเรียบร้อยนะครับ มันจะมีไฟล์เยอะแยะนะครับ ไม่ต้องไปสนใจนะครับ เราจะใช้แค่สองตัวนี้เท่านั้นนะครับเจ็ดกับแปดนะครับ คราวนี้เราออกไปก่อนนะครับ ไปที่ตั้งค่านะครับ ไปที่แอปนะครับ แอปนะครับ อ ตอนนี้นะครับ เราค้นว่า จี โอ โอ นะครับ อลองแสดงกระบวนการระบบหน่อยนะครับ โอเค อันดับแรกนะครับเรามาดูที่บริการ Google Play นะครับ หรือว่า Google Play Service นั่นเองนะครับเราไม่รู้นะครับว่าเพื่อนๆลงเวอร์ชันอะไรไว้อยู่นะครับให้เราบังคับให้หยุดก่อนนะครับ ถอนการติดตั้งไปเลยนะครับคราวนี้เราออกไปแล้วนะครับ ตอนนี้แจ้งเตือนออกออกหายไปแล้วเพราะว่า เราลบมันออกไปแล้วนะครับ ต่อมานะครับเราลง นี่นะครับ number เจ็ดนะครับติดตั้งไปเลยนะครับ จะรื้อใหม่หมดไปเลยนะครับจะได้ ไม่ต้อง งงนะครับว่าจะต้องเริ่มแบบไหนนะครับ นะครับลงเรียบร้อย เสร็จสิ้นนะครับเรานี้ลองเข้า Play Store ดูนะครับ เอาใหม่ก็ได้ โอเคมาแล้ว Play Store โอเคนะครับ คราวนี้มันก็ ไม่แจ้งเตือนละ แต่ว่ามัน ก็จะมี Error แบบปกติอยู่แล้วนะครับ โอเค step ต่อมานะครับเราไปที่ตั้งค่าเหมือนเดิมนะครับ เราต้องให้มันโหลดใน Play Store ขึ้นแอปก่อนนะครับถึงทำ step ต่อไปนะครับไปที่ Apps App นะครับค้น จี โอ โอ นะครับเสร็จแล้วนะครับ กดสามจุดข้างบนนะครับแสดงกระบวนการระบบนะครับ ไปที่ผู้จัดการบัญชี Google นะครับกดบังคับให้หยุดนะครับ นะครับแล้วก็ไปที่เก็บข้อมูลนะครับล้างข้อมูลเลย อ่าคราวนี้เรา back ออกมานะครับไปที่ Google Play Store นะครับ บังคับให้หยุดครับ ที่เก็บข้อมูลล้างข้อมูลนะครับ คราวนี้เรา back ออกมานะครับไปที่โครงสร้างบริการ Google นะครับหรือ Google Service Framework นั่นเองนะครับบังคับให้หยุดนะครับ แล้วก็ที่เก็บข้อมูลนะครับล้างข้อมูลนะครับอ่าคราวนี้ Wi-Fi เราก็ปิดทิ้งนะครับ Restart หนึ่งรอบนะครับ Reboot ไปเลยนะฮะ เรามาดูกันต่อนะครับ ตอนนี้นะฮะ ให้เราเข้าไปที่ไฟล์เลยนะครับ ไปที่ที่เราดาวน์โหลดเลยนะครับ เสร็จแล้วเข้าที่โฟลเดอร์นะครับลงหมายเลขเจ็ด ซ้ำเข้าไปนะครับ ตอนนี้เห็นได้ว่ามันเงียบแล้วนะครับแต่ว่าเราต้องทำให้มันสมบูรณ์ ที่สุดนะครับ เสร็จสิ้นนะครับคราวนี้นะครับเราไปที่ตั้งค่าเหมือนเดิมนะครับ ไปที่แอปนะครับแอปนะครับค้น จี โอ โอ นะครับ สามจุดนะครับแสดงกระบวนการระบบนะครับ กดที่ผู้จัดการบัญชี Google นะครับบังคับให้หยุดนะครับที่เก็บข้อมูลล้างข้อมูลนะครับเราทำ step เดิมเลยนะครับ เสร็จแล้วเราก็ไปที่ Google Play Store นะครับ บังคับให้หยุดนะครับ ที่เก็บข้อมูลล้างข้อมูลนะครับ รอแป๊บหนึ่งนะฮะ โอเค แล้วก็ไปที่โครงสร้างบริการ Google นะครับ บังคับให้หยุดครับ ที่เก็บข้อมูลล้างข้อมูลนะครับ โอเคนะครับ คราวนี้เราก็ restart อีกรอบหนึ่ง อาจจะ restart หลายรอบหน่อยนะครับ ต้องทำใจนะครับ เดี๋ยวก็จะเสร็จแล้วนะครับ อีกขั้นตอนเดียวนะครับ โอเค อันดับต่อมานะครับ เราไปที่ตั้งค่านะครับ ไปที่แอปแอปนะครับ ค้นว่า จี โอ โอ เหมือนเดิมนะครับ กดเข้านี่เลยครับ บริการ Google Play นะครับ บังคับให้หยุดนะครับ กดสักทีหนึ่งนะฮะ ดูว่ามันจะเทาไหม กดไปถ้ามันไม่เทาก็ไม่เป็นไรนะครับ ไปที่เก็บข้อมูลนะครับ จัดการพื้นที่นะครับ แล้วก็ล้างข้อมูลทั้งหมดเลยนะครับ กดตกลง อ่า เรียบร้อยครับผม คราวนี้เราไปที่ไฟล์ที่เราโหลดนะครับ โทรศัพท์นะครับ แล้วก็ไปที่ดาวน์โหลดเบราว์เซอร์นะครับ ไปที่โฟลเดอร์นั้นเลยนะครับ ลงหมายเลขแปดนะครับ อ่า เสร็จสิ้นนะครับ คราวนี้นะครับ เราต่ออินเทอร์เน็ตต่อนะครับ โอเค เชื่อมต่อเรียบร้อยนะครับ ลองเข้า Play Store ดูครับว่าใช้งานได้หรือเปล่า ถ้ามันค้างนะครับ ไม่ต้องซีเรียสนะครับ เคลียร์ทิ้งเข้าใหม่ อ่า มาละ ใช้งานได้อย่างเหมือนเดิมนะครับ smooth smooth นะครับ อ่า ลองโหลดสักอย่างนึง อ่ะ YouTube ดูว่าใช้งานได้หรือเปล่านะครับ ก็ไม่น่ามีปัญหาครับนี่ ผ่าน Play Protect อะไรเรียบร้อยแล้วไม่มีปัญหานะครับ อ่า สมบูรณ์เปิดได้อะไรได้นะครับ โอเค ตามนี้ครับผม วิธีการก็ง่ายๆนะครับ ในการแก้ไขนะครับ นะฮะ ติด Play Protect ของ Google นั่นเองนะครับ อ่า โอเค เพื่อนๆนำไปใช้ดูนะครับ แล้วมีอะไรติดปัญหาอะไรก็คอมเมนต์กันได้เลยนะครับ ไปแล้วครับ บายครับ
ก็จบไปแล้วนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กด subscribe นะครับ กดสั่นกระดิ่งนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับ ถ้ารักกันชอบกันก็ให้กำลังใจกันได้นะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ